ขออนุญาตนะครับ วันนี้เครือข่ายองค์กรภาคีด้านสุขภาพนะครับ ได้แก่ สมาพันธ์จำนวน 579 องค์กรนะครับ มีเครือข่ายแรงงาน เครือข่ายครอบครัว เครือข่ายบุหรี่ เครือข่ายเด็ก เครือข่ายผู้หญิง เครือข่ายองค์กรงดเหล้า พร้อมด้วยแทนภาคเอกชน วันนี้นำโดยท่านมนเทียนบุญตันนะครับ วันนี้ท่านมนเทียนท่านจะทำหน้าที่เป็นผู้มอบ ครับ นี่ที่เป็นสักครู่นะครับท่าน ครับ
ท่านมานิตสุขสมจิต ท่านคำนวณสิทธิสมาน ท่านไพบูลย์นิติตะวัน และก็ท่าน บรรทูลนะครับ ตลอดจนพี่น้องเครือข่ายภาคประชาสังคม และก็ท่านสื่อมวลชนนะครับ ผมในนามเครือข่าย พี่น้องที่ได้มาร่วมกันยื่นหนังสือในวันนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ได้ให้โอกาสพวกเรามาประเด็นที่เป็นข่าวอยู่นะครับ ก็ขออนุญาตไม่ใช้เวลานาน แต่ว่าประเด็นที่เป็นข่าวก็คือว่า มี ได้ทราบมาว่านะครับได้มีการเสนอให้มีการบรรจุเอาเรื่องของการระงับ การเก็บภาษี นะครับในสหรัฐอเมริกาในแคนาดาในยุโรปในญี่ปุ่นในจีน ก็ล้วนแล้วแต่การมีการนำการเก็บภาษีเพื่อเอาไปใช้ในเรื่องเฉพาะเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นการไป ตัดรอนหรือไปลด ในส่วน Mark Tax เนี่ยทำให้เกิดการพัฒนาที่คล่องตัวและไม่ยึดติดอยู่กับระบบจะได้มีการทบทวน แล้วก็อาจจะไม่นำเอาบทบัญญัติดังกล่าวเนี่ยมาบรรจุไว้เนี่ยทางเครือข่ายก็ ทราบมาอย่างนั้นเหมือนกันก็จะขอถือโอกาสขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดก็จะอยู่ในหนังสือ แล้วก็ขอนำเรียนเสนอต่อท่านรองประธานต่อไปครับ
เอายัง นะครับเดี๋ยวขอพูดอะไรนิดหน่อยสั้นๆนะครับ เรียนท่านให้มาพบกับท่านทั้งหลายนะครับในเรื่องนี้ก็ คิดว่ายังมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันอยู่ในหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่จะให้เลิกองค์กรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยความจริงไม่ใช่นะครับ เรียนว่าหลายๆคนก็มีความเป็นห่วงใยในการใช้เงินขอให้เป็นไปอย่างโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับยังไงก็ตามเรื่องนี้ได้มีการคุยกันเมื่อเช้านี้ว่าหรือวันที่ 11 ที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ตามพวกเราที่ได้รับเอกสารนี้ก็จะเอาไปอ่านดูประกอบเหตุผลในการพิจารณาต่อไปครับก็ คงจะมีเพียงแค่นี้ไม่ทราบว่าพวกเราจะมี อะไรอีกไหมครับถ้าไม่มีก็ขอรับนี้ไว้ประกอบการพิจารณาต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ ฝาก